ครับผม ไป อยู่กับดั้มซิ่งเมืองบุรีรัมย์นะ มาขโมยอินทรีเสี่ยวุฒิก่อนวันนี้ ขโมยอินทรีเสี่ยวุฒิไปใส่หินก่อน โอ้ โอ้ โฟล์คลิฟต์ขวางไว้ ขับเป็นไหม
ไม่เป็นแล้ว ลองติดเครื่องคือไปได้เลย
อินทรีตาติดไหมนี่ มีแบตไหมนี่ฮะ ไม่ใช่โดนขโมยแบตอีกแล้วว่าดิ เอา มีแบตอยู่ กุญแจอยู่ไหมเนาะ ดูสิ อ้าว กุญแจอยู่ โฟล์คลิฟต์ ได้ไหม ไม่ได้หรือเปล่าอ่ะ ต้องจับ 10 ล้ออ่ะ มันยังแคบอยู่นะนี่ เดินหน้าทะเลไปอีกหน่อยหนึ่งนี่ โอ้ อินทรียังไม่ได้ล้างเลย ฝาครอบไปไหนหมดเลยเนาะ ฝาครอบนี่ ตู้ขโมยบ่ หรือขายเหรอ อู้ ทำแหนบใหม่แล้ว เอ้า แผ่นนี้ทำไมมาใส่ข้างนอกอ่ะ มันอยู่ข้างใน ลองดู ลองสตาร์ทเครื่องดู ใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์เดินหน้า ห้ามใส่เกียร์ถอยนะ